เฮ้ย จังหวะนี้แหละ นั่นมันออปติมัสนี่หว่ายิงแม่ง ว้าใครยิงเลยวะ อุ้ยแม่งนี่ ใครยิงกูวะเพื่อ อะไรวะเฮ้ยเป็นใคร หัวเหมือนตาสีตาก็เหมือนชุดก็เหมือนฉันคือออปแกน่ะคือออปติมัสพามตัวปลอมฉันเนี่ยคือออปติมัสพามตัวจริงฉันเนี่ยคือออปติมัสพามตัวจริง No ฉันแหละคือออปติมัสพามตัวจริง เฮ้ยก็มันลองตัวกันหน่อยไหมล่ะมาสิไอ้ทืดมาสิไอ้เบื้อก ตัวลองกันหน่อยไหมล่ะ ชึบ เยอะ โอ้ย ฟันแม่ง เฮ้ยโอ้ย
ฉันสงสาร
โอ้ย เออเต็มหน้า เอาเสาไปกิน โอ้ย
คนไล่
อ่ะ เออ แก
แกต้องภูมิใจในตัวเขา
เอ้ย แกมาสู้กับฉันหน่อยไหมล่ะ ถ้าแกกระจอกนะหุบปาก แกมันกระจอก
สภาพของเรา
มันไอ้
ถ้าจะดังขนาดนี้
แก ไปตายซะ หุบปาก เอายิงโดนเองยิงเต็มหน้าตัวเอง ว้า เย่ นี่ดีกว่า เฮ้ย มากลับมา
เสียงดังเกิน
แม่มเอ้ย ไปไหนวะ ก็จะ ว่ามันต้องอยู่บนหลังคาแน่นั่นไงเฮ้อ เดินเอ้ยอ่ะ เงี้ยว ไปตาย เออ ไปตายซะ กับเพื่อก เจอปืนซัดหน้าหน่อยไหมล่ะฮึบปืน โอ้ยยังไม่ตาย นี่ไงวะโอ้ยยังไม่ตาย เฮ้อฮึบ เรามาประจันหน้าหน่อยมา แกเป็นใครงั้นมาสู้กันหน่อยมา อย่าหยุด อะไรวะ ฉันเนี่ยแหละคือออปติมัสพามตัวจริงพวกนายมันออปติมัสพามกากากา พวกนายคือออปติมัสพามที่หน้าไม่ดีอะเอาไงดีวะ งั้นมาจัดการมันเลยดีกว่าออปติมัสพามหน้าหงุดหงิดนี่เลย ออปติมัสพามบ้านไหนมันหน้ากระจอกกันมากเลยโอ้ย ฟันคอหลุดเจ็บ เอาไงดีวะ เพื่อนเอาไงดีวะ งั้นก็มา กลับบ้านกันเลยกลับอะไรก็ไม่รู้สิไปกลับสิปตอนกัน